นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องทำงานมาหลายเดือนแล้วแต่เบิกเงินไม่ได้เลยแถมเจ้านายก็ใช้ชีวิตสุขสบายมีคนมาปรึกษาว่าอยากได้ความเห็นค่ะคือหนูกับแฟนไปทำงานต่อเติมของพี่ชายหนูแต่ทำมาเขาไม่ให้เบิกเงินเลยค่ะจนตอนนี้ค้างอยู่ สองหมื่น กว่าบาทเวลาเบิกยากมากค่ะเขาชอบบอกว่าไม่มีแต่เมียของเขาเที่ยวหรูกินหรูตลอดหนูควรจะเบิกเงินแล้วใช้คำพูดแบบไหนเพื่อเบิกได้ดีคะ จริงๆแล้วเราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราไปช่วยงานเขาเนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือแบบไหนซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะเบิกเงินเขาจริงๆมันคือการเบิกล่วงหน้าหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะต้องรอให้มันครบเดือนหรือว่าตามจำนวนของเวลาของเขาซึ่งข้อความที่มาปรึกษาเนี่ยผมก็เลยไม่มั่นใจว่าในรูปแบบของสายงานนี้มันจำเป็นจะต้องรอสิ้นเดือนหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเบิกก่อนได้ซึ่งจริงๆแล้วผมเข้าใจดีว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเรามากกว่าว่าเอ๊ะทำไมเจ้านายเราเมียเขาใช้ชีวิตหรูอยู่ดีจังเลยส่วนเรานี่โอ้โหขอเบิกเงินก่อนไม่ได้เลยสิ่งนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกมากกว่าที่เราต้องยอมรับว่าแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันเมื่อชีวิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะชอบใช้ชีวิตดีอยู่ดีใช้ชีวิตหรูหราในสิ่งที่เขาอยากที่จะเป็นซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มีความสำคัญต่อการเบิกหรือไม่เบิกเงินจริงๆแล้วเราอาจจะแค่พูดกับเขาแล้วก็ถามตรงๆว่ามันเป็นอย่างไร มันเหมือนกับว่าเราก็ต้องมาประเมินตัวเองด้วยและประเมินเจ้านายเราด้วยว่าเจ้านายเราเนี่ยเขาเป็นคนยังไงจริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นญาติเราแล้วเราก็คุยกับเขาไปแล้วแต่ว่าเขาก็เออทำไมถึงไม่ให้เราเราอาจจะต้องตั้งคำถามว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเงินสดหมุนเวียนขนาดนั้นหรือเปล่ารวมไปถึงอาจจะให้ครอบครัวเขาเยอะมากๆมันอาจจะเลยมีผลกระทบต่อการให้คนอื่นตามมา ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราทำงานเราไม่สามารถเบิกเงินได้เลย เราก็ต้องหยุดทำงานที่นั่นไปก่อนเหตุผลคือต้องตามดูว่าเป็นเพราะอะไร นี่คือความคิดเห็นผมผมก็มองว่าถ้าเกิดสมมติเราเบิกเงินไม่ได้ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นผมอาจจะหยุดทำงานไปก่อนเลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าการที่ผมทำแบบนี้ต่อไปมันจะส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่าผมอาจจะกลับมาตั้งคำถามต่อว่าสิ่งที่ทำทุกวันนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมใดๆก็ตามในชีวิตที่มันเกิดขึ้นขอเน้นย้ำว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเราแค่เรียนรู้ไปกับมัน นั่นก็คือความเป็นจริงตรงหน้าเราว่าเราต้องยอมรับแบบไหน วันหนึ่งเราเรียนรู้ว่าเราควรจะย้อนกลับมาถามตัวเองแต่วันหนึ่งเราก็ต้องย้อนกลับมาให้แง่มุมของตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้เรามีความคิดที่ดีขึ้นเลยนั่นก็ต้องยอมรับว่าเราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อชีวิตเราให้มันดียิ่งขึ้นมีหลายบริษัทที่เอารายได้ไปใช้เลยแต่จริงๆแล้วเราต้องตัดเหลือกำไรสุทธิแล้วก็ค่อยไปดูที่งบกระแสเงินสดเพิ่มเติมว่าเรามีกระแสเงินสดอิสระไหม นี่เป็นแง่มุมของผมที่ผมมีต่อเจ้านายหรือว่านายจ้างเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นคนในครอบครัวเราหรือว่าเป็นญาติพี่น้องเราก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือ ถ้าเราเป็นนักลงทุน ถ้าเราเป็นคนที่บริหารความเสี่ยง เรารู้เลยว่าสภาพคล่องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สภาพคล่องนี้เป็นแม่บท และมันคือจุดต้นกำเนิดว่าเราจะมีปัญหาทางการเงิน รวมไปถึงวิกฤตทางการเงินที่มันส่งผลกระทบต่อบริษัทเราหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่มันท้าทายในชีวิตมากๆในสำหรับสิ่งที่ผมคิดนั่นก็คือ เราทำอย่างไรให้เรามีสภาพคล่องล้นหรือเกินตลอดในทุกๆเดือนหรือทุกๆไตรมาส บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะไปบังคับกะเกณฑ์รวมไปถึงคาดการณ์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เราสามารถจะควบคุมและดูแลในณปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด การควบคุมการเงิน การควบคุมกระแสเงินสด นี่จึงเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่ผมก็ยังเชื่อว่ามันเป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่ง รวมไปถึงมันก็คือสิ่งที่ทำให้เราสามารถหายใจหายคอได้ทัน บางคนเอารายได้ไปใช้เลย แต่จริงๆแล้ว มันควรที่จะหักกำไรสุทธิก่อน เหลือเป็นกระแสเงินสด พอกระแสเงินสดเอาไปลงทุนไปแจกปันผล รวมไปถึงไปคืนหนี้ของเจ้าหนี้ เราก็จะเหลือเป็นเงินในจำนวนที่เรียกว่ากระแสเงินสดอิสระนั่นเอง เปรียบเสมือนงบการเงินส่วนบุคคลที่เรามักจะทำงานประจำ พอได้รายได้แล้วไม่ยอมตัดออม แล้วทีนี้เราก็เลยเอาเงินทั้งหมดไปซื้อของโดยการขาดความรู้ทางการเงิน เมื่อเราไม่มีความรู้ทางการเงินในการทำอาชีพใดๆก็ตาม รวมไปถึงงบการเงินส่วนบุคคลที่เราไม่เคยเรียนรู้มัน แน่นอนว่าเราก็จะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเงินในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในรูปแบบใด บางคนก็ไม่ตระหนักรู้ในเรื่องตรงนี้เลย มันก็จึงเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต ซึ่งผมอยากจะเน้นย้ำว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เราชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนว่าวันนี้คือวันที่เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ทำไมบริษัทหนึ่งถึงไม่ให้เบิก ทำไมบริษัทหนึ่งถึงมีกระแสเงินสดเกินตลอดเวลา ทำไมบางทีเราเป็นลูกจ้างเนี่ยเราไม่ได้สิทธิตามชอบธรรม เพราะบางครั้งถ้าเกิดสมมติเราเจาะลึกไปเราจะเห็นเลยว่าปัญหานี้โอ้โห เริ่มลุกลามไปไกลแล้ว เพียงแต่เราไม่เห็นเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น เราก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเหตุการณ์นั้นเปลี่ยนแปลง เราก็แค่ยอมรับว่า เออ นี่คือบริษัทที่เราไม่ควรที่จะทำงานต่อไป หนึ่ง เขาเริ่มขาดสภาพคล่อง สอง เขาเริ่มบริหารเงินแบบผิดๆ สาม เขาเอารายได้มาใช้เลยทันที เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเอารายได้นี้ไปตัดเป็นกำไรก่อน แล้วเหลือเป็นกระแสเงินสด ต่อไปเขาก็ทำให้มีกระแสเงินสดอิสระตามมา การเรียนรู้แบบนี้ผมเชื่อว่ามันช่วยให้เราเรียนรู้ได้ทันและตั้งตัวได้ทันว่าบริษัทที่เราเป็นผู้ว่าจ้างเราเนี่ยเขามีสภาพการเงินเป็นอย่างไร แข็งแกร่งไหมอ่อนแอหรือเปล่า สามารถผ่านวิกฤตใหญ่ๆไปได้ไหม หรือบางบริษัทเนี่ยโอ้โหผ่านวิกฤตเล็กๆไปไม่ได้เลย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแค่สังเกตมากขึ้น เรียนรู้ในเรื่องราวแบบนี้เราก็จะเก่งมากขึ้น การที่เราทำงานให้ใครแล้วชีวิตเจ้านายสุขสบายแต่ลูกน้องลำบากลำบน นั่นก็อาจจะแสดงว่าเขาเอารายได้หรือว่ากำไรสุทธิไปใช้มากกว่าจนบางทีตอนนี้อาจจะมีปัญหาทางการเงินนี่ยังเป็นเหตุผลที่สำคัญยิ่งที่เราต้องสดับตับฟังเงี่ยหูฟังว่าถ้าทำงานให้ใครเราต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่าเรากำลังติดตามชีวิตเขาเขาอาจจะเป็นหัวหน้าที่ดีหรือไม่ดีเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนั้นแต่เราใส่ใจว่าผลประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยสำคัญและยังมีอยู่ต่อหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติสวัสดิการไม่มีหรือว่ารายรับของทางบริษัทเนี่ยเริ่มมีปัญหามันก็จะเริ่มสะท้อนมาในหลายๆจุดซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็รักครอบครัวของตัวเองแต่เราเป็นพนักงานเราก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันว่าเราจะหาเจ้านายที่ดีได้อย่างไรที่เป็นเจ้านายในการที่นึกถึงคนอื่นพยายามจัดการปัญหาหรือว่าจัดแจงสิ่งต่างๆให้มันลงตัวนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าถ้าเกิดสมมติเขากำลังมีพฤติกรรมแบบแปลกๆหรือผิดๆเราก็แค่เปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงบริษัทรวมไปถึงทำในสิ่งที่มันถูกต้องมากขึ้นนั่นก็คือมองเห็นความจริง แล้วพยายามปรับปรุงตามว่าอะไรควรปรับหรืออะไรไม่ควรปรับสุดท้ายนี้ทั้งนี้การเบิกเงินไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องคุยกับคนว่าจ้างเราเป็นหลักต่อมาคุยเรื่องกฎหมายการทำงานว่าเป็นอย่างไร ถ้าเราคุยเองทำเองไม่ผ่านคนดูแลเลยมันก็อาจจะยากตามมา ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมเชื่อว่าการที่เราทำงานสักที่หนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือเรามีรายได้เข้ามาการมีรายได้ถึงจำนวนหนึ่งหรือมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่เราก็ควรที่จะส่งยื่นภาษีและไปคำนวณว่าเราเสียภาษีบุคคลธรรมดาเท่าไหร่แน่นอนว่าการเสียภาษีรวมไปถึงการที่เราเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายว่าเรามีงานทำนู่นนี่นั่นเป็นสิ่งที่ชอบทำอย่างยิ่งเป็นสิ่งที่เราควรจะแจ้งให้เจ้านายแล้วก็ตัวเองรับรู้ว่าเรากำลังทำงานให้คนคนนี้อยู่ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ดูมีความสำคัญต่อในเรื่องของบริษัทหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยแต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องชัดเจนว่าเราทำงานนี้เราควรได้รับผลตอบแทนบางส่วนอย่าคิดว่าการที่เราทำงานบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้ทำงานตามระบบเราก็ไม่ต้องได้รับรายได้ก็ได้สิ่งนี้ไม่ควรจะยอมบ่อยๆจนเกินพอดีเราจะยอมบ้างเป็นบางเหตุการณ์แต่อย่างน้อยที่สุดขอให้เราเรียกร้องสิทธิอันชอบธรรมของเราให้เราได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเข้าใจดีในเรื่องของความเหลื่อมล้ำการมีแกบว่าเจ้านายใช้ชีวิตดีเกินไปแถมเราเบิกเงินแล้วเขาก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสังเกตตัวเองและต้องพยายามปรับเปลี่ยนมุมมองรวมไปถึงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยเถิดไปถึงการเปลี่ยนหน้าที่การงานที่เราจะไม่ต้องทำงานพี่ชายเราแล้วเราไปทำงานที่อื่นเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องให้เราตัดสินใจด้วยตัวของเราเองไม่มีใครช่วยตัดสินใจแทนให้เพราะนี่คือชีวิตของเราและเราต้องทำมันด้วยตัวของเราเองอย่างสุดความสามารถผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ